เดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ดูความเรียบร้อย โดยรอบก่อน ตัวกระดาษ หุ้มอะคริลิก แล้วก็ตัวพลาสติก หุ้มอลูมิเนียมสามารถแกะออกได้หมดเลยครับ ตัวนี้หุ้มชิ้นงานเอาไว้ ตัวสูตรจะใส่ให้ไว้ในหม้อนะครับ จะส่งไปกับเครื่องแล้วก็เดี๋ยวเอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย ตัวมอเตอร์ทำงานได้2ระบบครับ ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็แบตเตอรี่ ตัวไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยครับ ไม่ต้องใช้หม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่มีสายจ้ำตัวนี้ไปให้ครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ห้ามคีบสลับหรือว่าเสียบสลับเด็ดขาด มาดูการทำงานข้อขวามือครับ ตัวนี้ 220 โวลต์ ตัวนี้เป็นระบบไฟบ้าน มาร์กการกวนรอบที่เหมาะสมเป็นจุดสีแดงครับ หมุนมาให้ตรงกัน ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ มอเตอร์สามารถปรับเร่งรอบความเร็วได้ ปิด ถ้าแบตเตอรี่ เคาะมาซ้ายมือสุดครับ 12 โวลต์ อันนี้ทำงานแบตเตอรี่ ไฟแสดงสถานะสีแดง ตรงกลางคือปิด โอเค การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ ตัวนี้ดึงออกแล้วก็แยกชุดมอเตอร์ออกได้เลย ชุดมอเตอร์ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดหรือว่าใช้ผ้าเช็ดธรรมดา ห้ามล้างน้ำห้ามโดนน้ำครับ ตัวนี้รับประกันให้ปีหนึ่ง ส่วนที่เหลือหลังจากแยกชุดมอเตอร์ออกไปแล้วล้างน้ำได้หมดเลยครับ ไม่ต้องกลัวขึ้นสนิม หัวแก๊สก็ล้างได้ครับ ไม่มีปัญหา แผ่นปิดหัวเตาแก๊ส ปิดสนิท หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วแรงดันต่ำนะครับ วาล์วแรงดันต่ำ หน้าตาแบบนี้ เรียบๆแบบนี้ครับ ไม่ต้องปรับอะไรเลยจะเป็นวาล์วธรรมดา ถ้าเป็นถัง ปิกนิกก็คือจะเป็น เกลียวล่าง ส่วนถ้าเป็นถังใหญ่เกลียวจะอยู่ด้านหลัง แต่ว่าลักษณะวาล์วเหมือนกัน ก่อนใช้งานดูช่องอากาศนิดนึงครับ ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดสุด เวลาเราล้างหรือเราเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ก็คือต้องเปิดสุดแบบนี้ แล้วก็เช็ครูอากาศเล็กๆตรงนี้ด้วยครับ ว่ามีอะไรไปตันไหม ทุกรูเลย ถ้าไม่มีก็โอเคใช้งานได้ กด บิดแล้วก็กดครับ กดแล้วก็บิด โอเค ไฟที่ได้ต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ จะทำให้ดูว่ากรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดเป็นยังไง สีแก๊สจะเปลี่ยน เราจะสังเกตได้เลยก็คือให้มาเช็คที่ช่องอากาศ หรือว่ามีอะไรไปตันรูเล็กๆ สีแก๊สก็เปลี่ยนครับ เป็นลักษณะของอากาศเข้าไม่พอ แล้วก็มี mark ความแรงไฟให้ครับ หมุนสีขาวมาให้ตรงกับจุดสีแดง หรือว่าสังเกตให้ไฟแก๊สเต็มก้นหม้อครับ ง่ายๆ ไม่ต้องไปจำอะไรเยอะ ไฟแก๊สเต็มก้นหม้อเป็นใช้ได้ แล้วก็ตัวนี้จะทำ mark ไว้ให้ก็คือ หมุนมาให้ตรงขีดสีแดง หัวแก๊สจะอยู่กลางก้นหม้อพอดี หรือว่าสังเกตง่ายๆคือ กึ่งกลางหัวแก๊สให้อยู่กึ่งกลางก้นหม้อครับ เหมือนเราทำกับข้าวปกติเลย โอเคครับ